สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทำโจทย์ข้อนี้กันนะครับ ก็โจทย์แนวนี้ก็เป็นโจทย์แนวพิชาคณิตนะครับสำหรับสอบเข้าม.1 เรามาดูข้อนี้ สี่เหลี่ยมคูณกับ 8 เท่ากับ 27บวก5 27บวก5เท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับ 32เราเขียนเลยเท่ากับ 32 แล้วอะไรคูณ 8 เท่ากับ 32 อะไรคูณ 8 เท่ากับ 32 ใช่ 4 8 ใช่ไหมครับ ใช่ 4 เพราะฉะนั้นนะ สี่เหลี่ยมมันก็คือ 4เราเขียน 4 สี่เหลี่ยมก็แทน 4 เลย เสร็จแล้วเนี่ย วงกลมอะไร27 โทษครับ 21ลบ17 ก็จะได้เท่ากับ 4เขียนเท่ากับ 4 แล้ว 48 หารอะไรเท่ากับ 4 48 หารอะไรเท่ากับ 4 48 หาร 12 แสดงว่าวงกลมเนี่ยเราก็เขียน 12 เลย คือวงกลม ถัดมาสามเหลี่ยมบวก 5 จะเท่ากับ 56 หาร 7 56 หาร 7 เท่ากับเท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับ 8 เนาะแล้ว 3 อะไรบวก 5 เท่ากับ 8 3เพราะฉะนั้นสามเหลี่ยมมันก็คือ 3 ทีนี้เรารู้ค่าของทุกตัวแล้ว เขาให้หาค่าของจำนวนต่อไปนี้ เราแล้วก็ตอบเลยนะครับว่า สี่เหลี่ยมคือ 4 คูณกับวงกลมคือ 12 แล้วก็หารด้วย 3 นะครับ 4 คูณ 12 มันก็จะได้เป็น 48 แล้วหารด้วย 3 คำตอบที่ได้มันก็คือ 16 ครับตอบนะครับ 16 ข้อนี้ตอบ 16 นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามช่องความรู้ฟรีด้วยนะครับ